ครับพี่โย่ง
เออ ผมว่าเราก็ยังเล่นไม่ดีนะ ด้วยสภาพ ทีมที่มันกดดันนะครับเราก็เลยต้องเล่น Football ไปไปข้างบนเยอะหน่อย
อืม
นะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าวันนี้เรา เราทำประตูได้ก็ก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกที่ดีแต่แต่รูปเกมโดยรวมผมว่าจะต้องปรับปรุงเยอะครับ
อืมมองเรื่องของประตูแรกในลีก มันช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้เล่นมากน้อยแค่ไหนพี่
อืมใช่ครับเพราะว่า
แบบ
สามเกมที่ผ่านมาเราก็ยังมีโอกาสยิงประตูแต่ว่ามันมันมันเปลี่ยนไม่ได้ แต่นี่ Football เนี่ยเรามีโอกาสขึ้นนำสามครั้งผมว่าถ้าเรา แบบได้แค่หนึ่งคะแนนผมว่ามันก็ยังดูใจร้ายสำหรับทีมเราไปหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องชื่นชมลูกทีมว่าวันนี้เขามีความพยายามสูงมากเพราะว่าต้องยอมรับวันนี้เป็นเกมที่กดดันมากครับสำหรับทีมเราครับ
อืม อืม มองปัญหาเกมรับพี่เพราะว่า มันเหมือนว่ามันเหมือนเสียสมาธิไหมเพราะว่ามันได้ลูกแรกแล้วเหมือนมันโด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 นต่อแล้วพอได้ลูกสองขึ้นนำปุ๊บมันโดนต่อ
อ่าใช่ใช่เพราะว่าเราต้องยอมรับว่า
มองยังไงพี่
ทีมเราเนี่ยผู้เล่นโดยส่วนมากก็จะเป็นผู้เล่นที่ที่อายุ ไม่ค่อยเยอะนะครับคือบางคนบอกว่าเกษตรศาสตร์มีผู้เล่นอายุเยอะผมว่า มันมีแต่มันน้อยมากนะผู้เล่นโดยส่วนใหญ่เราเป็นยี่สิบต้นๆถึงถึงยี่สิบกลางๆนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเกมตรงนี้มันจะช่วยเพิ่มประสบการณ์ให้เขาได้ดี นะครับ
พูดถึงสองกองหน้าหน่อยพี่ต่างชาติวันนี้ยิงได้แล้ว
ก็ถือว่าถูกที่ถูกเวลานะครับคือ พี่ปูเราก็รู้ว่าด้วยสภาพร่างกายจะมาเช้าเขาหน่อย ก็เปลี่ยนมาเล่นครึ่งหลังเนี่ยทำให้ผมว่าการเคลื่อนตัวหรือเขาดูวิธีการเล่นของทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะทำให้เขาเล่นได้ได้ได้มั่นใจขึ้น นะครับ
คือเรียกว่าวันนี้เรียกว่าเกมฟ้าลิขิตไหมพี่ จากแต่จากจาก
เออมันก็มีส่วนเพราะว่าพอแข่งเสร็จฝนตกนะเพราะว่าถ้าเกิด แข่งอยู่แล้วฝนตกก่อนตอนที่แข่งผมว่าวันนี้เกมมันจะอึดอัดมากน่าดูครับผม
อ่ะพูดถึงเกมหน้าหน่อยครับพี่
เกมหน้าก็เป็นเกมที่ยากนะเพราะว่าไปเจอตราดด้วย สภาพอากาศซึ่งฝนตกนะครับกรมอุตุเขาบอกมาแล้วแต่ว่า มันมันต้องเป็นเกมที่หนักแล้วก็ตราดเขาเพิ่งแพ้นะล่าสุดเนี่ยแล้วก็อีกอย่างในบ้านผมว่าเขาเล่นได้ ได้ดุดันนะครับแต่ว่าเราเราก็ต้องหวังมีคะแนนออกมานะครับ ก็เป็นเกมที่กดดันแต่ว่าก็พยายามทำให้ได้ครับ
ฝากถึงแฟนบอลครับ
เอ่อก็ขอบคุณนะครับที่ที่เข้ามาเชียร์แล้วก็อยากให้เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับเพราะว่าในบ้านทุกๆเกมหรือนอกบ้านก็ตามมาดูเราพยายามทุ่มเทแล้วก็ จะไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังครับผม
โอเคครับพี่โตขอบคุณมากครับผม
ครับ